เอาละครับสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมออฟนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ7วิธีการเอาตัวรอดของผู้สร้างนะครับที่เขานะครับได้แนะนำทริคนี้มานะครับผมก็จะมาเอาทริคเนี้ยเผยแพร่ให้กับทุกคนได้ลองเอาไปใช้กันดูว่ามันโอหรือเปล่าแต่ส่วนตัวของผมผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับทริค7ทริคนี้นะครับผมโอเคเราไปดูทริคที่1กันเลยดีกว่าครับทริคที่1นะครับหลีกเลี่ยงการปะทะกับผู้เล่นอื่นตอนเริ่มเกมนะครับผมการหลีกเลี่ยงการปะทะกับผู้เล่นอื่นตอนเริ่มเกมเนี่ยครับจะทำให้เรานะครับมีชีวิตรอดมากขึ้นนะครับจะไม่ทำให้เราตายแบบไวครับตายแบบโง่ๆแบบผมเนี่ยตายโง่บ่อยมากลงไปโดนต่อยตายประมาณนี้โอ้เป็นอะไรที่แบบ เป็นการตายที่ทุเรศมากเลยจริงเมื่อเราทำการหลีกเลี่ยงกับผู้เล่นอื่นนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราต้องหาเลยก็คือปืนครับเป็นอุปกรณ์ช่วยป้องกันตัวนะครับแต่ยังไม่แนะนำให้บวกตอนที่ว่าหาปืนได้แบบยังไม่ครบถ้วนทุกอย่าง ทริคที่2นะครับอุปกรณ์เสริมของอาวุธนะครับผมอุปกรณ์เสริมของอาวุธเนี่ยผู้สร้างนะครับได้กล่าวไว้ว่าคุณจำเป็นจะต้องหาหมวกหรือชุดป้องกันและกระเป๋าเป้นะครับเอามาเพิ่มพลังของเราเองนะครับชุดป้องกันกระสุนนะแล้วก็หมวกนะครับผมว่ามีความสำคัญกับเกมนี้มากเลยครับเพราะว่ามันช่วยป้องกันได้เยอะจริงๆนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นหมวกเวล3เนี่ยจะป้องกันได้ เยอะมากนะครับซึ่งไอ้เรื่องการป้องกันเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันป้องกันอะไรยังไงป้องกันเท่าไหร่มันป้องกันความแรงได้เท่าไหร่ป้องกัน headshot ได้หรือเปล่า snipe เขียวยิงนัดเดียวตาย5ไหม เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปทดลองดูครับเดี๋ยวผมว่าจะหาโอกาสทดลองดู โอเคเรามาในส่วนของทริคที่3กันเลยครับ เลือกผู้ต่อสู้ครับผม การที่เราเลือกผู้ต่อสู้เนี่ยจะทำให้เรานะครับเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นนะครับสมมุติว่าผมมาคนเดียวครับผมเจออยู่2กลุ่มอยู่ซ้ายกับขวากำลังปะทะกันอยู่ถ้าเกิดผมจะยิงเข้าไปเลยเนี่ยคุณว่ามันจะโอไหมหรือว่าจะรอให้ทั้งสองฝ่ายยิงกันตายห่ากันไปข้างนึงก่อนแล้วเราค่อยยิงอีกคนนึงให้ตายอันนี้คือการเลือกครับคือการเลือกผู้ต่อสู้ว่าเราจะสู้แบบไหนเราจะสู้แบบฆ่า2คนเลยดีหรือว่าฆ่าแค่คนเดียวแต่จำไว้อย่างหนึ่งครับเกมนี้คือเกมเอาชีวิตรอดนะครับคือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องฆ่าเยอะเพราะว่าเกมนี้ การชนะคืออันดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ โอเคเรามาในส่วนที่3กันเลยดีกว่าครับ อย่ารีบเข้าวง ขาวอย่ารีบเข้า safe zone นั่นแหละครับไอ้เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับผู้สร้างนะเพราะว่าถ้าเกิดเรารีบเข้า safe zone ไปนะหรือไม่ก็ถ้าเกิดเราอยู่ในกลาง safe zone เลยเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีอะไรทำนะสำหรับผมว่าเพราะว่าการที่เราเข้าไปอยู่ใน safe zone เนี่ยถ้าเกิดเราฟาร์มเมืองเมืองนึงหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยเราจะไปซุ่มอยู่ตรงไหนดีวะคนจะมาจากทางไหนแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่นอก safe zone เนี่ยเราอย่างน้อยเราก็ยังมีเป้าหมายใช่ไหมเป้าหมายก็คือเข้าไปในวงขาววง safe zone เราก็ยังมีปลายทางของเรานั่นคือถ้าเกิดวงขาวอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ฟาร์มขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่ต้องรีบเข้า ว่าถ้าเกิดรีบเข้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนดีไม่ดีอาจจะโดนคนซุ่มยิงก็ได้ดีไม่ดีอาจจะโดนล้อมทั้ง8ทิศทางเลยก็เป็นได้นะครับผมแนะนำให้อยู่ขอบเส้นขาวไว้ดีกว่าตั้งแต่ เริ่มเกมจนท้ายเกมเลยครับเพราะว่าการอยู่ขอบเส้นขาวเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการปะทะที่ว่าเป็นวงได้อย่างดีนะครับอย่างน้อยเราก็อยู่นอกวงใช่ปะล่ะถ้าเกิดเราอยู่กลางวงอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ทางไหนบ้างถ้าเกิดเราหลบทางทิศบนศัตรูอยู่ทิศล่างก็ยิงเราถ้าเกิดเราอยู่ทิศบนศัตรูทิศล่างยิงเราทิศบนไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าเขาก็อาจจะยิงเราได้นะครับนี่คืออีกทริคหนึ่งเลยครับที่สำคัญในเกมนี้นะครับผมไม่ต้องรีบเข้าวงแล้วก็อยู่ข้างๆวงไว้นะครับคอยเดินไปเรื่อยๆถึงทริคที่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยอ่านลืม เอาละครับเรามาดูในทริคที่5กันเลยนะครับทริคที่5นี่ก็ผู้สร้างได้กล่าวไว้ว่าเก็บอาวุธไปตลอดทางนะครับก็ อย่างเข้ากันกับทริคที่4เลยครับคือให้เรานะครับเก็บอาวุธไปตลอดทางนะครับถ้าเกิดเจอบ้านหลังไหนก็เข้าเดินไปเรื่อยๆจนถึง safe zone อะไรประมาณนี้ครับนี่คือ trick ง่ายๆเลยครับเรามาถึง trick ที่6กันแล้วนะครับ trick ที่6นี่ผู้สร้างได้กล่าวไว้ว่าค้นหาข้อมูลออนไลน์เพื่อ เพิ่มแหล่งอาวุธที่ดีนะครับนี่ผมคิดว่าเป็นข้อมูลภายนอกนะซึ่งก็สมควรที่จะศึกษากันไว้นะครับอย่างเช่นจุดแผนที่ว่าจุดไหนมีรถจุดไหนมีของดีจุดไหนคนเยอะจุดไหนอันตรายซึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาแผนที่ไว้แล้วก็เอามาแปะไว้ที่ในคลิปนะครับ โอเคครับเรามา trick ที่7กันแล้วครับผมว่าอันเนี้ยผมว่าสำคัญที่สุดเลยกับเกมผมว่าใช่เลยอันนี้ก็คือการใช้หูฟังในการเล่นนะครับเพราะว่าการใช้หูฟังในการเล่นเนี่ยจะทำให้เรานะครับได้ยินเสียงในเกมเนี่ยชัดมากขึ้นครับแล้วก็ เราเนี่ยสามารถกำหนดทิศทางที่ศัตรูนะครับมาหาเราได้นะครับว่ามันมาทางซ้ายหรือทางขวาแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ลำโพงเนี่ยเราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับจะไม่ค่อยได้ยินเสียงว่ามาทางซ้ายหรือว่ามาทางขวาการเดินเนี่ยผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากครับใครเล่นเกมนี้ต้องใช้หูฟังเล่นครับอย่าใช้ลำโพงเลยดีกว่าผมไม่ค่อยแนะนำเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยโอการใช้หูฟังนี่ถือว่าโอสุดๆเลยเพราะผมมีหลายเคสมากที่ว่ารอดตายมาเพราะมัน ศัตรูย่องมาเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะถ้าเกิดไม่ได้ใส่หูฟังนี่คือจะไม่ค่อยได้ยินเลยครับเสียงจะแบบ เบามากโคตรเบามึงจะเบาไปไหนคือบางทีผมใส่หูฟังอะถ้าเกิดเขาย่องมาผมยังเดาทิศทางไม่ถูกเลยว่ามันมาทางไหนแต่พอฟังออกอะต้องตั้งใจฟังให้ดีๆโอเคนะครับเราก็จบกันไปแล้วนะครับกับ7ทริคของผู้สร้างนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะว่ามันดีหรือเปล่าถ้าเกิดชอบคลิปผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมจะทำคลิปสาระน่ารู้แบบนี้มาเรื่อยๆนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบาย